เฮ้ย เฮ้ย ใครเอ่ย เห็นคนผ่านหน้าไป
เอ้
เฮ้ย bicycle
ย
นั่นไงว่าแล้ว
bicycle
ถึง bicycle เลย
โอ้ย
bicycle
เดี๋ยวคราวนี้เป็น อะไรที่
เอ้ยเราไม่ได้ใจจะเป็นแบบนี้ เอ้ย ไม่ทันแล้วลุงของมันเกะกะแล้วแบบเนี้ย โอ้ยงี้แม่ง เอ้ย ลุงติดออกไม่ได้ โอ้ยลุงอย่าไม่ดี โอ้ยโอ้ยออกไปออกไปออกไป
เฮ้ยติดติด
ตรงนั้นน่ะ
โอ้ยหยิบอิด หยิบอิดได้ทุกที
โอ้ยติดอีกเอาหยิบอะไรไม่มีอะไรหยิบแล้ว
เร็วเข้ามาแล้วโอ้ยโอ้ยหนีไปเถอะไม่ต้องห่วงลุง
ไม่ต้องห่วงฉัน และอิดเมื่อกี้ไปไหนเอาที่หายติด
อยู่ด้านใน
ตึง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 
โอ้ย
เฮ้ย
ฆ่าผมเถอะ
วับ วับวับวับ วะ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 แล้วคือผมตกจากที่สูงด้วยเลือดเหลือหนึ่งเนี่ยผมจะตายปะ
ถ้าเลือดเหลือหนึ่งก็จะไม่ตายแต่ถ้าเลือดเหลือหนึ่งอยู่แล้วก็ไปตกก็ตาย
อ่ะโน นบ
ตายป่ะ
ไม่รู้ยังไม่ได้ลองแค่ถาม
โอ้ยชีวิตช่างรันทดยิ่งนัก เข้ามาแล้วเข้ามาพร้อมกับสิ่งสิ่งหนึ่ง เข้ามาแล้วโอ้ย
<laughs>
ทำไมมัน
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเราอยู่นิ่งๆอย่างเงียบๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม
ใครยิงอะไรครับ
เฮ้ยไม่ใช่
ว้าว
ติดอะไรวะ
ติดติด
ไม่น่ารีบเลยอ่ะ
ติดอีกแล้ว
หวัดดี
เอา
เอา
ไม่ใช่อีก
มาติดพี่เอกมาติดกับผมอะ
เอาติดผม
เอาแม่งเดินไปแล้วกันยิงเลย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  ยิง
มีการจ่อด้วยนะ
เอา
โอ้ย
ไม่เห็นตายสักทีอึดเกินไปแล้วเนี่ย
คือแต่วะ
เฮ้ย อ้าว
เอื้อ
โอ้ย
ลุงได้ยินเสียงเวลา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วลบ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 
เฮ้ยเอ็นแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไหน อุ้ยใจเย็น อุ้ยอุ้ยลุงอย่างแม่งน่ะ
อุ้ย โด สุ่มไว้ในสุ่มยิงกันเนี่ย
รู้ได้ไง โอ้
อะไรวะ
โอ้
เฮ้ยอุ้ยส้มส้มวิ่งได้ส้มส้มส้ม
โอ้ โอ้
มีการวิ่งวน
โอ้
มี
เฮ้ยไหนแล้ววะ
มีการดริฟ
แฟกฟิกแฟกฟิกแฟกเอ้ย
เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ
แฟกฟิกแฟก
มีการดริฟ
แฟกจบ
ฉันนา
หลบเหรอ หลบเหรอ
ลิง ติ
อื
เล่นอะไรอยู่เนี่ยโอ้
ม
มืดเหรอ
อุ้ย
มืดเหรอ
อุ้ย
ส้มไปไหนแล้ว
เอ้ย
มืดเหรอ
<laughs>
โอ้
มันรู้สึกจี้ๆไงด้วยเห็นส้มวิ่งวิ่งไปวิ่งมา อืม ยำ อืมยำอืม
แล้ว
จักรยานใช่ไหมอย่างเงี้ย
ว้ายใช่กู
Bicycle
จักรยานแม่งล้มไม่ได้เลยนะ
ตายแล้ว
จักรยานยกล้อได้
Bicycle
อยากเห็นว่าเป็นไงวะ อยากเห็นว่าเป็นยังไงวะไบซิเคิล
แน่แน่ แน่
อ้อ
โอ้ โอ้
เมื่อกี้เอาไปตกลงเขาเป็นไรครับจักรยานเหรอ
พร้อมเป็นอิฐ
อ้าว หลอกลวงผู้บริโภค
เอาออย
โอ้ you touch my tra-la-la
เป็นที่ที่สุดยอดมากอ่ะคือขึ้นแบบ
นะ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 ใช่บอกแล้วโถลุงผมมีเทคนิคเยอะ
ขึ้นมา ไม่กลัวแบบโอกาสแก้วแตกแบบเพลง
ไม่มีที่นี้ไม่มีหรอก นะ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 
โอ้ ยูทัชไม่ทันละละ
นะนะ
บายหน่อยเร็วบายหน่อย 2 นาทีสุดท้ายแล้วเอาบาย
ดิฟเลยดิฟเลย
ที่ลุงพีเขาชอบอะครับ
เขาจะร้องบาเลฮุเล่บาเลบลู
อ๋อ
แม่งแบบใบไปสุดยอดเลยนะ คือแม่ง ใครยิง
เอ้ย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 
หนีไป หนีไป หนีไป
เอ้ยเอ้ยรอดรอดรอดรีบเข้าเลี้ยวขวา
หนีไปบอกทำไมก็บาจีตามเลยนะหนีไป หนีไป
นั่นแหละมีโอกาสหนีอยู่ขึ้นเลย
หนีไปเจ้าจะวิ่งไปอย่าหยุด
วิ่งเร็วจังวะ
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยลัดลัดทางลัด
ทางลงทางแล้วแหละครับโอ้เจ้าจงหนีไปเลยไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้หนีไปไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้
โอ้โห ล้อมาโอ
ไปสุดเท่าที่จะไกลได้อีกไปไกลอีกกว่านี้
้ บลืนบลืน
โอ้ยรู้สึกเรามาไกลพอแล้วรู้สึกเราจะปลอดภัย
เป็นที่ที่เนียนที่สุด
ไกลพอยังน่าจะไกลพอแล้วนะฮะ โอ้โห เฮ้ยรอดแล้วเว้ยโหหนีมาสักไกลขนาดนั้นใครไม่
ไป ไป
ว้าวว้าว
ไหนวะ
วิ่งไปอุ้ยอุ้ยหลบเลยสัก3 วิแล้วเขาวิ่งไปเนี่ยวิ่งโชว์เลยครับโชว์ตัวเลยครับเนี่ย โชว์ตัวแล้ววันนี้ ไงอ้าวเฮ้ยหันหลังมาหันหลังมาหันหลังมาอ่ะ
เอาไม่มีใครเห็น โอเคโอเคจบพอดีเลย โอ้